สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเสียช่องเสี่ยบอสดัมซิ่งนะครับนี่วันนี้เรามากู้เจ้าเมก้า175แล้วครับ ตัวแรงของเสียกว้างครับ
อันนั้นแน่
โค่นไปแล้ว
เป็นหน่อยเออ
มาดูช่วงล่างกันครับวันนี้ ต้องเดือดร้อนแมคโครมายกนะครับ
ไปแล้วไปแล้ว
นี่ครับ TC 130ครับ
ดันลงตรงอ่ะ
มากู้เจ้าเมก้าตัวแรง เสียกว้างแอบกินหมูอะไรอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวหมูป่าเข้าไปครับ
อาจารย์มาได้ก็หัวเปิดเลย กับบิ๊กได้มันทิ้งไปเลย อาจารย์ปัด
มันต้องดันตรงกลางๆ
หมดเลยหัวนะใกล้แล้วนะ
ใช่หมายถึงแค่
ไกลปะ แล้วอย่างนี้เอาไอ้นี้ตรงนะ
กระลิงโต้งไง
ตรงกลาง
มันเห็นอยู่อย่างนี้มันคือเข้า
ไม่ได้ ได้ มาดันแล้วมาเดินดัน ดันให้มันก็
ฟังนะ เพราะมันที่มันไม่ได้ เสมอกันนะเนี่ย
เอาก็ได้ ถ้าเข้าไปได้มัน
มันก็ต้องดันอย่างนี้เนี่ย มึกลองเอาไหมลองค่อยๆตื้อตื้อตื้อแล้วก็ตัด
ไม่ได้
มันตั้งให้ตรงเลยปะ
ตั้งตรงๆอ่ะนะ ไม่แล้วเจ้าของเขาไหนขอเขาไม่ได้นะ
มันเข้าไม่ได้ใส่ฟุ้งใส่ไฟเสาอีกอะ
หา เหยียบได้เลยเขาบอก
เหยียบได้
ไปเลย
ต้นมะเขือเปล่า
เจ๊ต้นอะไร มะเขือมะเขือ มีต้นมังคุดปะ มังคุด
ดึงออกก่อน นี่ครับเอากวดมาเทครับพอดีฝนตกดินทรุด
เกียร์ตะฝั่งนู้นมันไม่น่าได้นะ
โคนครับ ขุดให้เขาได้เปล่าขุดออกมาได้เปล่าเอาให้ไปมือกับพวกกี่จกออกมาก่อน
เฮ้ยแต่ยางลูก
จกมาก่อนกว้างจกก่อนเดี๋ยวปูนเข้าใหม่
เฮ้ยไอเอาสายยางโดนสายยางเปล่า
เอาสายยางอ้อมไปก่อนดิ ทำไมเอาไม้ออกก่อนอีกแม่
ไหลสดจาก การเลยครับ
อะ ปวด ปวบหักครับ เรียบร้อย เดี๋ยวพูดเดี๋ยวพูดใหม่ พูดเลย
โอ้จุดไหนก็บอกเลยต้องเปลี่ยนที่ได้ นี่หามาไว้
นี่ไว้นี่ก่อน
ข้างหลังนี่ จะกวางเปล่าไปที่เดียว
พูดท่อไปด้วยใช่ไหมนะ
ป่ามาดีด้วย ใกล้มัน ก็ไหนไว้ฟัง ก็ปลาไป ปลาอยู่น้ำบ้าง เฮ้ยไม่เป็นไร
ของเก่า
เดี๋ยวจะตายตรงนี้
เนี่ยเรากู้ให้ใหม่ได้ปะ มังคุดอะตักออก
ไม่ตาย
ไม่เราต้องปิดฝาเปล่า
ไม่ต้อง
ขวาไว้ไงอะ
มันไม่โดนล้ออยู่แล้ว
ไปแน่หมามันพับไปแล้วไม่เป็นไรแล้ว
ไม่ได้แต่ว่าเรานั่นแล้วเรายกฝามันจะ ปุ่งวะ
ไม่กุ้งหรอก
ไม่ได้เวลาเรานั่นเสร็จแล้วเรายกฝา งานช้าง
ไอ้ฝาไม่เป็นไรแล้วใจหัวพัก
เก็บสีใหม่
อย่าให้หัวบี้อย่างเดียวแค่นั้นแหละ
บิว
ลำบากหน่อยเถอะ
ถ้ามันดันไปแล้วมันพลิกเลยมันก็ดีมันจะลื่นไปเรื่อยๆ
มันก็ต้องลองกันหน่อยอ่ะถ้าไม่ได้ก็ต้องไปหาโต้มา
โอ้หมี
มันดึงยากกันดิ
เละตุ้มเป๊ะ
หายหน่อย
ไปแล้ว แล้วครับ
ตรงนั้นแน่
โดนเสาไฟแล้วว่านับฟาดปะ
ถ่ายยังถ่ายยัง
ถ่ายอยู่
เอาไป
นะครับ มันปึ้งเลยเหอะ
ค่อยค่อย
สุดปุ้งกี่พอดีว่ะ
เฮ้ยโดนเสาปะเนี่ยไอ้เหี้ยเฮ้ยดู
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน แต่บุ้งกี่สุดนี่แน่เดินไม่ได้ด้วย บึ้ม
โคตรขนาดนี้
มันไม่ค้นหรอกมันไม่มันครบอยู่
โอ้บุบไปเลยเนี่ย
บุบปะ
เฮ้ยเดินหน้าลงมาดิ
ขับได้หรือ น้ำมันเครื่องมันยังไงนั่นอยู่อะ
เฮ้ยอย่างนี้มันเคาะได้วะ
ทำสีเก็บสีใหม่
ฮะ
เปิดได้หรือเปล่าวะนะ
เดี๋ยวก่อน เนี่ยสีออกแล้ว เฮ้ยแล้วทำไมมันเอียงอย่างนั้นวะ มันยังต้อง
มันหนักอยู่ข้างเนี้ย เสียหายนิดหน่อยครับประตูบุบนิดนึง
ร้อนเคาะได้แล้วแหละ
ได้
หลานเดียว
เปลี่ยนประตู
ฮะหมื่นกว่าเลย
เยอะดิ
แต่มันเคาะได้นะ
ไม่ถ้ามันดึงออกมาเปิดข้างในกระแทกออกมาอาจจะได้อยู่ ภาคออกมา
แล้วก็ตรงนี้หน่อย
เดี๋ยวก็เอาทีละอย่าง
แล้วอย่างนี้มันต้องไปทำไงวะเปิดข้างในออก
เนี่ยเปิดแผงข้างในแล้วก็ได้ตรงนั้นมันต้องรื้อหมด
ว่า
ฮะ
มันก็ตะแคงเยอะเนี่ย
เยอะดิ
เฮ้ย ติดเครื่องอะไรก็ดันออกมาได้ยังได้แล้วมั้งน้ำมันลงหมดแล้วมั้ง ไอ้ดันออกมาเลย
ดันดึงหน้าแล้วก็เดี๋ยวมายกดัมให้มันลง
เนี่ยหักพวงมาลัยเนี่ยฟัง ดึงนะ
เปิดได้ป่ะประตูอะ
ได้ดิ
เกียร์วางเปล่า
ไม่ ติดเครื่องแล้วก็หักพวงมาลัยเมื่อกี้ให้ตะมึกดันออกมา
มีที่อยู่นะเขาได้ปะ